สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ รับชมบอนสีสวยๆนะคะ ที่บ้านนกน้อยบอนสีค่ะ เช้าวันนี้นะคะ พี่นกน้อยจะทำคลิปเป็นเช้าของวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 นะคะ เป็นเช้าของวันหยุดพักผ่อนนะคะ ของคุณผู้ชมหลายๆท่านเลยค่ะ และวันนี้นะคะ พี่นกน้อยก็มีบอนสีสวยๆนะคะนำมาแบ่งปันนะคะ ที่เป็นต้นเป็นกระถางแล้วก็เป็นแบบเซ็ตสุดคุ้มด้วยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ โปรโมชั่นสำหรับวันนี้นะคะ ยังอยู่ที่โปรโมชั่น 3 ต้นจัดส่งให้ฟรีนะคะคุณผู้ชม และท่านที่แบ่งปัน 1-2 ต้นนะคะ ก็จะมีค่าจัดส่งนะคะ แบบเหมาๆค่ะ อยู่ที่ 50 บาท ทั้งแบบโอนและก็แบบปลายทางนะคะคุณผู้ชมนะคะ สำหรับใน EP นี้นะคะ เป็น EP ที่ 86 ค่ะคุณผู้ชม รับจัดส่งนะคะ พี่น้อยจัดส่งให้เช้าวันอังคารที่ 7 นะคะ พฤศจิกายนนี้นะคะ เช้าวันอังคาร พี่น้อยจัดส่งให้กับทุกบ้านนะคะ ทุกออเดอร์ที่สั่งจองกันเข้ามาค่ะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็จัดส่งโดยนะคะไปรษณีย์ไทยจัดส่งแบบ EMS ด้วยค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ เดี๋ยวพี่น้อยจะ ให้ดูอย่างคร่าวๆกันก่อนนะคะ ว่าวันนี้นะคะมีอะไรนะคะ นำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบบอนสีนะคะ แล้วก็ ผู้ที่มีใจรักในการเลี้ยงบอนสีกันบ้างนะคะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ ในช่วงของท้ายคลิปนะคะ โดนใจคุณผู้ชมกันบ้างหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ อันนี้เดี๋ยวรอติดตามนะคะ มีเซตสุดคุ้มๆค่ะ คุ้มแบบนี้เลยนะคะ 4 เซตด้วยกันค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่า รับชมแล้วนะคะ ชื่นชอบถูกใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไหน กระถางไหนหรือว่าเซตไหนนะคะ ก็ติดต่อพี่น้อยได้ที่เบอร์โทร 0846242215 นะคะ เบอร์โทรนี้นะคะ สามารถเพิ่มเพื่อนนะคะ ด้วยเบอร์โทรนะคะ แอดไลน์กันได้เลย ขอดูรูปเพิ่มเติม พี่น้อยส่งให้นะคะ คุณผู้ชมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ในส่วนของช่องทางการแบ่งปันบอนสีนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ พี่น้อยขอกำลังใจจากคุณผู้ชมที่แวะผ่านเข้ามาชมทุกท่านด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามนะคะ บ้านนกน้อยบอนสีด้วยนะคะ คุณผู้ชมนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการจัดหาบอนสีสวยๆด้วยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ช่วงนี้นะคะหลายๆท่านนะคะ สะสมบุญนะคะ ตามวัดนะคะ ทุกๆที่เลยนะคะ จะมีงานนะคะจะเป็นงานทอดกฐินนะคะ คุณผู้ชมนะคะ ผู้ที่ใจบุญใจกุศลทุกท่านนะคะ ไปร่วมกันแน่นอนนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะ เริ่มสะสมบุญกันนะคะ เป็นช่วงของ ทำบุญเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นช่วงของไฮซีซั่นด้วยนะคะ จะ นักเดินทางนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะไปเดินทางเที่ยวกันนะคะ เพราะว่า เราเริ่มนะคะ เข้าสู่ฤดูหนาวกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมนี่เลยนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะ หลากหลายโดยเฉพาะจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ คุณผู้ชมใครที่ยังไม่เคยมานะคะ มาเที่ยวกันได้เลยนะคะ เขาค้อนะคะภูทับเบิกนะคะ ใครที่อยากเห็นทะเลหมอกนะคะ มาได้เลยนะคะ คุณผู้ชมเริ่มจับจองห้องพักกันได้แล้วนะคะนี่ค่ะเป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่ จัดได้ว่าเป็นลำดับต้นๆเลยนะคะ ของประเทศไทยที่หลาย ๆ ท่านนักท่องเที่ยวหลายท่านเลยนิยมมากันค่ะคุณผู้ชม มีพระธาตุนะคะ มี วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะวัดผาซ่อนแก้วนะคะคุณผู้ชมให้กราบสักการะกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มี การ แนะนำนะคะเชิญชวนนะคะคุณผู้ชมหลายท่านมาเที่ยวเพชรบูรณ์กันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพี่น้องน้อยนะคะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ เริ่มรับชมกันนะคะ ว่าวันนี้พี่น้องน้อยมีอะไรมาแบ่งปันกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรา ไปเริ่มที่กระถางแรกกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมนะคะ กระถางแรกสำหรับวันนี้นะคะ พี่น้องน้อยพามาชมสุดรักนะคะ มีมา1กระถางนะคะไซส์นะคะขนาดกระถางเนี่ยมาใน ไซส์กระถาง5นะคะคุณผู้ชมฟอร์มโตแบบนี้เลยนะคะ แล้วอันนี้หลอดใหม่น้องมานะคะ สวยมากนะคะ ดูลวดลายและเม็ดสีนะคะ ชัดเจนนะคะคุณผู้ชม สุดรักนะคะ ลักษณะของน้องจะเป็นเม็ดสีบนพื้นใบนะคะ แล้วก็ใบฮาครึ่งขาวเขียว แดงนะคะ คุณผู้ชมจะเป็นลักษณะใบสวยๆแบบนี้ แล้วก็ มีความแข็งแรงมากๆนะคะ คุณผู้ชมแบบนี้เลยนะคะ รีบเก็บรีบสะสมนะคะ วันนี้นะคะยังมีเพียงอีกแค่1กระถางเท่านั้นนะคะ พี่น้องน้อยนำมาแบ่งปันนะคะ แบบนี้เลย ในไซส์กระถาง5นะคะ คุณผู้ชม นะคะ หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่น้องน้อยหมุนให้ดูนะคะ ดูกันรอบๆนะคะ คุณผู้ชมนี่ ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สุดรักนะคะ พี่น้องน้อยแบ่งปันนะคะ คุณผู้ชมให้ที่250 บาทนะคะ มีกระถางเดียวนะคะ คุณผู้ชม ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครถูกใจนะคะ ก็ โทรเข้ามาหาพี่น้อยได้เลยนะคะ ทางด้านนี้ค่ะเป็นกระถางที่2นะคะ เราไปกันที่ เกาะเกร็ดนะคะเจน2หน้าสวยๆขอบใบจะเป็นชมพูนะคะ คุณผู้ชมแบบนี้เนี่ยดูสินะคะ ลักษณะการสังเกตนะคะ อันนี้เป็นเจน2นะคะ หน้าไม้สวยมากนะคะ มีด่างมิ้นท์นะคะ ด่างเหลือง อันนี้เป็นเหลืองละมุนละมุนนะคะ แล้วก็มีเม็ดสีแดงนะคะ ชมพูเล็กๆนะคะ คุณผู้ชมสวยมากนะคะเกาะเกร็ดกระถางนี้ เหมาะที่จะตั้งเป็นแม่พันธุ์เพราะว่าไซส์น้องใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมเนี่ย นี่เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะพี่น้อยพยายามให้ดูเพราะว่านี่สุดแขนที่จะ ถ่ายให้ดูนะคะส่งภาพให้ดูแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมสวยมากๆก็เกรดมาในไซส์กระถาง5แต่ว่าฟอร์มล้นแบบนี้นะคะถ้า คุณผู้ชมรับไปก็สามารถขึ้นไปที่8ได้เลยนะคะตั้งเป็นแม่พันธุ์ได้เลยสวยๆเลยนะคะคุณผู้ชมเปลี่ยนกระถางให้ได้เลยแต่ถ้ายังไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะคะ สำหรับกระถางนี้นะคะพี่น้อยก็แบ่งปันค่ะ ให้ที่250 บาทนะคะเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะคะ ชื่นชอบและถูกใจนะคะก็สามารถนะคะโทรเข้ามาได้เลยที่084นะคะ624 2215ค่ะคุณผู้ชมนะคะ เรานะคะแบ่งปันกันนะคะ ด้านในกันต่อเลยละกันนะคะเรามาที่ เพชรสุวรรณโชตินะคะด่างสวยๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ย นี่เลยเหมาะอีกแล้วนะคะที่จะตั้งเป็นแม่พันธุ์จริงๆค่ะเพราะว่าดูความด่างของเขาแบบนี้เลยนะคะ โตเร็วนะคะคุณผู้ชมแข็งแรงนะคะลักษณะใบมันวาวแล้วก็เม็ดสีข้างในพื้นใบน้องจะเป็นแบบนี้นะคะมี ชมพูนะคะมีผสมเหลืองมีขาวมีเขียวนะคะคุณผู้ชมแล้วก็หูแบบนี้นี่ สวยอยู่แล้วนะคะเพชรสุวรรณโชตินะคะก้านใบ อย่างนี้ค่ะแข็งแรงมากนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้สบายอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมกระถางนี้นะคะพี่น้อยแบ่งปันนะคะให้ที่300 บาทนะคะคุณผู้ชมเพชรสุวรรณโชตินะคะเป็นไซส์ตั้งแม่พันธุ์นะคะมาในไซส์กระถาง5สวยๆแบบนี้หลอดใหม่มานะคะคุณผู้ชมเนี่ยแตกเป็นกอเลยนะคะเป็นฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ที่300 บาทนะคะคุณผู้ชมไซส์ใหญ่มากจริงๆนะคะนี่เลยนะคะ ไหนๆก็วันนี้มาเจอกันแล้วนะคะวันหยุดพักผ่อนนะคะสำหรับสุดรักนะคะพี่น้อยขอแก้ไขราคาละกันนะคะแบ่งปันคุณผู้ชมไปนะคะ ให้ที่200นะคะคุณผู้ชม200 บาทนะคะถ้าเกิดว่าใครจะรับนะคะ ค่ะพี่น้อยแบ่งปันที่200 บาทขอแก้ไขนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันทางด้านนี้กันต่อค่ะ มาทางด้านนี้นะคะเรามากันที่อสงไขยนะคะคุณผู้ชมสวยมากนะคะดูสีนะคะสีสันความป้ายความด่างความป้ายของน้องแบบนี้เนี่ยถ้าได้แดดในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะกับน้องเนี่ยน้องก็จะกัดสีขึ้นมาสีจะเป็นแบบนี้เลยเต็มใบนะคะคุณผู้ชม ความสวยนะคะมาในไซส์กระถาง5ยังมีมานะคะแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมอีกหนึ่งกระถางนะคะ สำหรับหน้านี้ไซส์นี้กระถาง5นะคะอสงไขยสวยๆนะคะพี่น้อยแบ่งปันค่ะให้ที่250 บาทเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชม มีกระถางเดียวนะคะ ใครชื่นชอบเนี่ยรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ ต่อกันที่ทางด้านนี้กันต่อค่ะ รวยล้นฟ้าหน้าสวยๆนะคะหน้าเข้มๆนะคะ ฟอร์มสวยๆแล้วก็หลอดใหม่มาแบบนี้นะคะคุณผู้ชมอุดมสมบูรณ์มาก ฟอร์มแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมก้านใบแข็งแรงนะคะนี่พี่น้อยพาชม ให้นะคะแบ่งปันกันนะคะที่200 บาทนะคะมี2กระถางอันนี้เป็นกระถางที่1นะคะน้องมาในไซส์กระถาง5เช่นเดียวกัน นะคะนี่ค่ะ พี่น้อยแบ่งปันนะคะแจ้งนิดนึงเนาะในส่วนของรายละเอียดบางท่านอาจจะเป็น ท่านใหม่นะคะผู้ชมรายใหม่ที่แวะเข้าผ่านเข้ามาชมบ้านนกน้อยบอนสีนะคะเราแบ่งปันไม้นะคะ ในกระถาง5กระถาง 5.5 และกระถาง6นะคะคุณผู้ชมนะคะไม่ใช่4นะคะเป็นไซส์ใหญ่แล้วอัพขึ้นมาให้แล้วนะคะแล้วก็ เนี่ยฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะเผื่อว่าถูกใจนะคะคุณผู้ชมนี่เลย รวยล้นฟ้านะคะ200 บาทนะคะกระถางที่1ค่ะคุณผู้ชมนะคะ สวยๆเลยแล้วก็ทางด้านนี้นะคะโอ้โหสวยสวยไม่แพ้กันเลยนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลยสวยมากนะคะนี่เลยหลอดไม้มานะคะสีมานี่เลยชัดๆแบบนี้เลยหน้าสวยค่ะคุณผู้ชมแล้วฟอร์มสวยด้วยนะคะแบบนี้ นี่เลยกระถาง5นะคะนี่เป็นกระถางที่2นะคะ พี่น้อยก็แบ่งปันนะคะที่200 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะโปรโมชั่นนะคะของเรายังอยู่ที่3ต้นนะคะ3ต้นขึ้นไปพี่น้อยจะส่งให้ฟรีค่ะคุณผู้ชมนะคะนี่เลย เลือกกันได้เลยนะคะชื่นชอบถูกใจต้นไหนกระถางไหนนะคะ เราต่อกันที่ตับเดือนกันบ้างนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้มีมา3กระถางด้วยกันนะคะ เป็นตับเดือนกรกฎาคมนะคะนี่ค่ะพี่น้อยมีมา3กระถางนะคะลักษณะของเดือนกรกฎาคมจะเป็นใบห่อๆขึ้นแบบนี้นะคะนี่เลย ยังมีมาเพียงแค่3นะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะคะเนี่ยพี่น้อยหมุนให้ดูนะคะ ดูลักษณะใบเผื่อว่าใครชอบนะคะเป็นสีแดงวายนะคะสวยๆเลย ฟอร์มล้นกระถาง5แบบนี้นะคะสวยมากๆนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะ นี่แหละนี่เป็นกระถางที่1นะคะสำหรับตับเดือนกรกฎาคมพี่น้อยแบ่งปันที่300 บาทนะคะกระถางที่1ค่ะ นี่นะคะ สวยมากแล้วก็ทางด้านนี้โอ้โห ไม่แพ้กันนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นกระถางที่2นะคะ อะไรติดมือก็ไม่ทราบนะคะนิดนึงนะคะคุณผู้ชมนี่จ้ะ <laughs> แล้วก็ กระถางที่2นะคะ นี่เลยไซส์นี้ล้นกระถาง5นะคะ นี่เลยนะคะ ตับเดือนกรกฎาคมกระถางที่2นะคะแบ่งปันที่300 บาทนะคะสวยสดชื่นและแข็งแรงนะคะสีสันสดใสด้วยค่ะคุณผู้ชมนี่เลยทางด้านในนะคะเป็นกระถางที่3ค่ะคุณผู้ชมนี่เลย สวยไม่แพ้กันนะคะคุณผู้ชมเนี่ยเป็นสีแดงแดงวายนะคะคุณผู้ชมแบบนี้ นี่เป็นกระถางที่3นะคะหน้าไม้สวยๆค่ะคุณผู้ชมนะคะ แบ่งปันที่300 บาทนะคะนี่เลยค่ะ มาต่อที่ทรัพย์เจริญกันต่อนะคะสวยมากอันนี้ใบใหม่นะคะคุณผู้ชมฟอร์มสวยแล้วนะคะ ล้นมาที่กระถาง5แบบนี้เลยนะคะกระถาง5ล้นๆเนาะแบบนี้ค่ะ พี่น้อยหมุนให้ดูนะคะสวยมากเลยทรัพย์เจริญนะคะป้ายเยอะนะคะป้ายสวยนะคะนี่เห็นไหมน่ารักเลยนะคะ ใครที่สนใจสดชื่นและแข็งแรงนะคะน้องมาในไซส์ กระถาง5นะคะก็ แบ่งปันนะคะให้ที่ 250 บาทนะคะคุณผู้ชมทรัพย์เจริญป้ายสวยๆนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะมีกระถางเดียวนะคะต่อทางด้านนี้นะคะ เรามาต่อกันที่ รัตนรุ่งเรืองนะคะคุณผู้ชมหน้าไม้สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะใครชื่นชอบนะคะ น้องอยู่ในไซส์กระถาง5นะคะแบบนี้เลย อันนี้รัตนรุ่งเรืองนะคะนี่เลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้ใบใหม่นะคะ สวยมากๆนะคะรัตนรุ่งเรืองวันนี้กระถางนี้นะคะพี่น้องน้อยให้ที่300 บาทนะคะคุณผู้ชมนี่ นะคะมาในไซส์กระถาง5นะคะ ให้ที่300 บาทนะคะนี่เป็นกระถางนี้นะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมสวยมากๆเลยนะคะนี่เลย นะคะ up size มาที่ ขนาดที่กระถาง5แล้วนะคะเผื่อว่าใครอยากได้นะคะอยากเก็บและสะสมในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชม รีบเก็บเลยนะคะคุณผู้ชม ทางด้านในนะคะเรานะคะต่อกันที่ เพชรพระนครหน้าสวยแล้วนะคะคุณผู้ชมหน้าสวยมาก อันนี้เพชรพระนครแบบนี้ค่ะพี่น้องพาชม ใบเขาเริ่มโตมากนะคะฟอร์มสวยละได้แล้วนะคะคุณผู้ชมนี้เลย นี่เลยหลอดไม้มานะคะคุณผู้ชมแบบนี้ มาในไซส์กระถาง5เช่นเดียวกันนะคะ พี่น้องน้อยหมุนให้ดูแข็งแรงนะคะคุณผู้ชม แบบนี้เลยนะคะเผื่อว่าใครอยากเก็บนะคะ อยากเก็บอยากสะสมนะคะในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชม นี่เลย ให้ที่350 บาทนะคะคุณผู้ชมนะคะเพชรพระนครนะคะสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม และเราก็มาต่อกันที่ต้นนี้กระถางนี้ค่ะคุณผู้ชมสวยมากนะคะนี่เลยหน้าไม้สวยๆนะคะ นี่เลยค่ะ รัตนรุ่งโรจน์นะคะคุณผู้ชมโอ้โหสวยมากกระถางนี้นะคะต้นนี้กระถางนี้ มาคู่กันนะคะกับรัตนรุ่งเรืองค่ะคุณผู้ชมนี่ อันนี้ดูใบเหลืองนะคะด่างเหลืองมาละ ครบนะคะคุณผู้ชมหน้าไม้น้องสวยมาก ต้นนี้กระถางนี้มาในไซส์กระถาง5ค่ะคุณผู้ชมนี่เลย สวยมากๆเลยนะคะ รัตนรุ่งโรจน์นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม สวยมากๆนะคะ น้องมาในไซส์กระถาง5นะคะแล้วก็มีกระถางเดียวนะคะ วันนี้ค่ะพี่น้อยแบ่งปันนะคะให้ที่350 บาทเช่นเดียวกันนะคะ รัตนรุ่งโรจน์ค่ะด่างครบนะคะคุณผู้ชมนะคะมีด่างมิ้นท์นะคะคุณผู้ชมนี่ด่างมิ้นท์ ด่างขาวนะคะ สะดือชมพูแบบนี้นะคะ อันนี้ด่างเหลืองนะคะคุณผู้ชมนี่เลยอันนี้ใบเต็ม หาบครึ่งเลยนะคะคุณผู้ชมสวยมากนะคะ ใครอยากเก็บอยากได้นะคะพี่น้อยให้ที่ 350 บาทนะคะมีกระถางเดียวค่ะคุณผู้ชม อ้าวทางด้านนี้นะคะยังมีมาอีกนะคะรัตนรุ่งเรืองนะคะอันนี้โตขึ้นมานิดนึงนะคะคุณผู้ชมแบบนี้ สวยมากนะคะสำหรับกระถางนี้ค่ะ ให้เท่ากันนะคะกับรัตนรุ่งโรจน์นะคะแบ่งที่350 บาทนะคะไซส์ตัวบิ๊กบึ้มแบบนี้เลยนะคะหน้าไม้สวยด้วยนะคะต้นนี้กระถางนี้อ้าว แบ่งที่350 บาทนะคะดูลักษณะใบพี่น้อยพาชมนะคะในรายละเอียดมีสีชมพูนะคะเขาสวยอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมเนี่ยสวยมากๆนะคะ นี่พี่น้อยพาชมกันในรายละเอียดและหลอดใหม่ใบใหม่มาอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมแบบนี้ นี่ เห็นไหม สวยมากๆเลยนะคะกระถางนี้ค่ะแบ่งที่350 บาทเท่ากันนะคะรัตนรุ่งเรืองค่ะและทางด้านในนะคะเป็นตับวันนะคะวันเสาร์ค่ะคุณผู้ชมนะคะ นี่เลยใครที่ยังไม่มีวันเสาร์หรือว่าเป็นวันเกิดของตัวเองนะคะก็นี่ค่ะ สามารถนำไปเลี้ยงได้นะคะน้องน่ารักใบกลมๆนะคะคุณผู้ชมแบบนี้ อันนี้สดชื่นและแข็งแรงมากนะคะช่วงเช้าอากาศดีมากๆเลยที่เพชรบูรณ์นะคะคุณผู้ชม นี่เลย แบบนี้ สวยมากค่ะวันเสาร์นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะหน้าไม้น้อง แบบนี้แล้วก็ฟอร์มแบบนี้อ้าวพี่น้องเราแบ่งที่นะคะให้ที่300 บาทนะคะนี่ค่ะวันเสาร์นะคะคุณผู้ชมสวยมาก สวยๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะชื่นชอบต้นไหนกระถางไหนนะคะ 0846242215 นะคะโทรมาหาพี่น้อยได้เลยค่ะ เราให้สิทธิ์คนโทรก่อนนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลย นี่ค่ะหน้าไม้สวยๆกันเลยนะคะ มาต่อกันที่เจ้าสาวนะคะคุณผู้ชมยังมีมานะคะแบ่งปันได้อีก2ค่ะคุณผู้ชม อันนี้ป้ายทุกใบป้ายสวยๆกระถาง5นะคะคุณผู้ชม ล้นอะฟอร์มล้นแบบนี้เลยนะคะ เจ้าสาวป้ายสวยๆนะคะ กระถางที่1นะคะ พี่น้อยแบ่งที่350 บาทนี่นะคะป้ายสวยๆเลยค่ะคุณผู้ชมแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สวยมากหมุนค่ะหมุนเลยพากันรับชมอู้ป้ายทุกใบนะคะคุณผู้ชมแบบนี้ สวยมากนะคะ350 บาทกระถางที่1ค่ะ ในทางด้านในนะคะหลอดใหม่มานะคะคุณผู้ชมแบบนี้นี่ค่ะหลอดใหม่น้องนะแล้วก็ทางด้านนี้นะคะก็จะป้าย หลักตามลักษณะใบแบบนี้นะคะสวยมากๆนะคะเป็นลักษณะพิเศษนะคะคุณผู้ชมแบบนี้ ชื่นชอบต้นไหนกระถางไหนเนี่ยก็เลือกกันได้เลยนะคะแบ่งปันกันไปได้เลยค่ะคุณผู้ชม พี่น้อยแบ่งปันที่350 บาทนะคะกระถางที่2นะคะสำหรับเจ้าสาวค่ะทางด้านในนะคะไปที่องค์หญิงทอฝันนะคะมีมัน1กระถางค่ะโตมากนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลยเนี่ย แบบนี้หลอดใหม่มานะคะคุณผู้ชมแบบนี้ มาแล้วนะคะแล้วก็เป็นไซส์ 5.5 นะคะคุณผู้ชมกระถางที่ 5.5 เลยใหญ่มากนะคะนี่เลยเหมาะมากนะคะสำหรับตั้งแม่พันธุ์ค่ะ ทอฝันนะคะสำหรับวันนี้พี่น้อยให้นะคะแบ่งปันกันที่ 250 บาทกระถางนี้นะหน้าไม้นี้นะคะคุณผู้ชมนะคะให้เลยนะคะแบ่งปันไปค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ วันนี้นะคะเรามีมาแบ่งปันกัน1กระถางนะคะองค์หญิงทอฝันค่ะ ต่อที่นางรากสดเทวีนะคะป้ายสวยๆฟอร์มสวยๆอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะสวยมากนะคะดูทรงดูฟอร์มแล้วก็ดูอึ๊บนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่เลย สูงมากนะคะมาในไซส์กระถาง5นะคะคุณผู้ชมแบบนี้ น้องสวยมากดู กำลังสวยนะคะคุณผู้ชมมีมา3กระถางนะคะสำหรับ นางรากสดเทวีนะคะนี่เป็นกระถางที่1นะคะ แบ่งที่250 บาทนะคะมาในไซส์กระถาง5ล้นๆแบบนี้เลยนะคะ นางรากสดเทวีนะคะคุณผู้ชม ลักษณะใบสวยมากอันนี้ต่อกันที่กระถางที่2ค่ะคุณผู้ชมนี้นะคะ ลักษณะของนางรากสดเทวีนะคะ จะเป็นใบเรียวยาวแบบนี้แล้วเขาจะป้ายแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม นะคะเป็น ฮาร์ปครึ่งใบแดงเขียวนะคะเขียวเข้มๆแดงเข้มๆนะคะลักษณะเป็นใบ มีอัตลักษณ์อยู่แล้วนะคะนางรากสดเทวีนะคะเขามีอัตลักษณ์พิเศษที่ไม่เหมือนใครค่ะคุณผู้ชมแบบนี้ กระถางที่2นี่เลยไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะสวยที่และแข็งแรงนะคะการันตีและรับประกันค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะมาในไซส์กระถาง5นะคะ นี่เลยสุดมือเลยนะคะพี่น้อยเนี่ยถ่ายให้ดูนะคะ กระถางที่2นะคะหมุนก็ได้นะคะคุณผู้ชมแบบนี้ ดูซิว่าแข็งแรงไหมนี่อะค่ะคุณผู้ชมแบบนี้ กระถางที่2นะคะ250 บาทนะคะสำหรับนางรากสดเทวีนะคะและทางด้านในค่ะโอ้โหไม่แพ้กันนะคะคุณผู้ชมนี่ฮาบครึ่งเลยสวยมากๆนะคะอันนี้ใบใหม่ก็ฮาบนะคะแล้วก็ใบนี้ นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่ใบน้องแบบนี้นี่เลยนะคะแล้วก็ดูความโตนะคะนี่พี่น้อยพยายามนะคะให้ดูให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะก่อนที่คุณผู้ชม จะตัดสินใจรับน้องกันไปนะคะคุณผู้ชม กระถางที่3นะคะหน้านี้นะคะ250 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะนางรากสดเทวีนะคะนี่เลยนะคะตอนนี้ทุกท่านยังอยู่ที่โปรโมชั่นนะคะ3ต้นขึ้นไปพี่น้อยจะส่งให้ฟรีแบบ EMS นะคะคุณผู้ชมนี่เลย แล้วก็ท่านที่แบ่งปันนะคะ 1-2 ต้นก็จะมีค่าจัดส่งนะคะเหมาค่ะ50 บาททั้งแบบโอนและปลายทางค่ะ และเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวพี่น้อยพาชมนะคะเซตสุดคุ้มวันนี้ค่ะมี4เซตเดี๋ยวเราไปชมกันต่อค่ะ เซตสุดคุ้มวันนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะพี่น้อยพามาเริ่มกันเซตที่1นะคะ1เซตนะคะจะมี3กระถางเป็นไซส์กระถาง5นะคะกระถางใหญ่นะคะ ทุกเซตนะคะคุณผู้ชมนะคะจะเป็นเซตกระถางใหญ่นะคะกระถาง5ค่ะเซตที่1นะคะเรานะคะให้นะคะ โอ้โหอันนี้มา6ค่ะไม่ใช่5แล้วนะคะมาในไซส์กระถาง6นะคะ บันดาลทรัพย์นะคะ1กระถางนะคะชื่อดีชื่อเพราะนะคะชื่อเป็นมงคลนะคะลักษณะใบจะเป็นใบไทย กระดูกเข้มนะคะจะเริ่มเป็นสีม่วงๆอมม่วงชมพูนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวน้องจะกลัดสีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะบันดาลทรัพย์นะคะเป็นไม้มงคลนะคะบันดาลทรัพย์สินเงินทอง1กระถาง ต่อกันที่ เพชรสุวรรณโชติสวยๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยแบบนี้หน้าไม้แบบนี้เลยนะคะ ให้ไปนะคะมาในไซส์กระถาง6นี่ค่ะคุณผู้ชม โอ้โห อีก1กระถางนะคะ2นะคะ2ละและอันที่3นะคะ ให้นะคะเพชรแดงนะคะนี่ค่ะสวยๆเลยนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะเพชรแดง นี่เลยค่ะคุณผู้ชมมีป้ายด้วยนะบางใบนะคะอันนี้ใบใหม่น้องก็มานะคะนี่เลย สวยๆแบบนี้ค่ะ3กระถางนี้อยู่ในเซตที่1นะคะ ให้ที่450 บาทนะคะ พี่น้องน้อยจัดส่งให้ฟรีค่ะคุณผู้ชมนะคะต่อกันที่เซตที่2นะคะ เซตที่2นะคะเริ่มที่มิตรไมตรีนะคะฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยหลอดใหม่ก็มานะคะคุณผู้ชมมาในไซส์กระถาง6นี่เลย มิตรไมตรีนะคะไซส์ใหญ่ๆโตๆสวยๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเนี่ยหลายท่านชอบนะเนี่ยค่ะ แบบนี้แล้วนะคะมิตรไมตรีหนึ่งกระถางนะคะคุณผู้ชม และก็ต่อกันที่ เศรษฐีพันล้านหน้าแดงนี่ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยดูตรงนี้นะคะหน้าแดงๆแบบนี้ สวยมากนะคะนี่เลย กำลังสวยนะคะกำลังโตค่ะคุณผู้ชมมาในไซส์กระถาง5นะอันนี้1กระถางนะคะ อยู่ในเซตที่2และโอ้โหอันนี้สวยมากค่ะคุณผู้ชม ใครไวใครได้นะคะ เซตที่2นะ พันท้ายนรสิงห์นะคะ กลัดหน้าแดงสวยๆขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยพี่น้อยพาชมเนี่ย ใครไวใครได้นะคะมีเซตเดียวนะคะเซตนี้ อยู่ในเซตที่2นะคะนี่เลย รีบเก็บรีบสะสมนะคะ450 บาทพี่น้อยจัดส่งให้ฟรีอันนี้เซตที่2ค่ะ ต่อทางด้านนี้กันต่อค่ะ มาที่เซตที่3เช่นเดียวกันนะคะให้ไปเลยค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับนะคะช่วง season ที่จะมาถึงนะคะ high season ซะด้วยสินะคะหลายท่านนะคะ เรามาสูดอากาศบริสุทธิ์กันแถวแถวภาคเหนือนะคะคุณผู้ชมนี่เลยนะคะ เซตที่3นะคะพันท้ายนรสิงห์1กระถาง มาในไซส์กระถาง5เนี่ย อ้วนๆอวบๆก้านแข็งแรงมันวาวแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ1กระถางนะคะ และ โอ้โห เกาะเกร็ดนะคะคุณผู้ชมดูสิด่างเหลืองมาแล้วอะนี่เห็นไหมคะ ก็บอกแล้วว่าหน้าไม้เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่นี้นะคะคุณผู้ชมเนี่ย เอามาจัดคืนกำไรให้ลูกค้าเฉยๆนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเนี่ยด่างเหลืองมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเกาะเกร็ดสวยมาก อันนี้เซตที่3นะคะคุณผู้ชมใครไวใครได้นะเหมือนเดิมนะคะใครโทรก่อนได้ก่อน นี่ค่ะคุณผู้ชมและก็เป็น ตับ นะคะเป็นตับเดือน นะคะเดือนเมษายนนะคะนี่อีกหนึ่งกระถางค่ะคุณผู้ชม สวยมากๆนะคะนี่ อุ้ยการใหญ่การอวบ แต่ก็ใส่บิ๊กบึ้มขนาดนี้นะคะคุณผู้ชม อีกหนึ่งกระถางนะคะ นี่เลยนะคะพี่น้อยให้ไปค่ะคุณผู้ชมอันนี้3นะคะเซตที่3เนาะ450 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ และก็มาถึงเซตที่4ค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะเอาใจนะคะ เอาใจคนรักใบกลมๆกันบ้างใบน่ารักแบบนี้นะคะฉัตรทินกรเนี่ย สวยไหมคะคุณผู้ชมเนี่ยให้ไปเลย1กอนะคะสวยมากๆนะคะคุณผู้ชมเนี่ยใบใหม่มาแล้วเนี่ย สดชื่นและแข็งแรงทุกต้นทุกกระถางนะคะอยู่ในเซตก็คัดให้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเนี่ยอยากคืนกำไรนะคะให้ลูกค้ากันนะคะ อันนี้กระถางที่1ของเซตที่4นะคะมาในไซส์กระถาง5ล้นๆนะคะฉัตรทินกร1กอนะคะคุณผู้ชมต่อกันที่รัตนาธิเบศนะคะกระดาษชมพูแบบนี้เลยนะคะสายหวานนะคะเป็นไม้เก่าไม้โบราณนะคะคุณผู้ชมสวยมากนะคะเช่นเดียวกันแข็งแรงสดชื่นมาในไซส์กระถาง 5.5 ค่ะคุณผู้ชมแบบนี้อุ้ย ฟอร์มใหญ่มากๆนะคะคุณผู้ชมนี่กระถางที่2นะคะเป็น รัตนาธิเบศนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะกระถางที่2และกระถางที่3นะคะเป็นลูกไม้ด่างนะคะคุณผู้ชมใช้ชื่อว่าลูกไม้ด่างนะคะมีด่างมิ้นท์ด่างขาว นี่ค่ะมาแนวเดียวกับลูกไม้เกาะเกร็ดเลยนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลยเนี่ยแบบนี้เลย เนี่ย3กระถางเนี้ยนะคะคุณผู้ชม เนี่ยอยู่ในเซตที่4นะคะคุณผู้ชมนะคะพี่น้อยให้นะคะที่450 บาทจัดส่งให้ฟรีค่ะ รับชมกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมนะคะบอนสีสวยๆนะคะที่พี่น้องน้อยนะคะนำมาแบ่งปันนะคะในวันนี้กันค่ะและ ช่วงท้ายคลิปนะคะก็เช่นเคยนะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะที่ส่งมาให้กันนะคะให้กับบ้านน้องน้อยบอนสีแล้วก็พี่น้องน้อยด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกยอดการติดตามด้วยนะคะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้นะคะใครที่ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะอย่าลืมมี plan นะคะมาเที่ยวเพชรบูรณ์กันบ้างนะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะคะอากาศดีมากนะคะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ พี่น้องน้อยนะคะก็ ขออำนวยอวยพรนะคะเป็นคำอวยพรแทนคำขอบคุณนะคะคุณผู้ชมทุกท่านที่แวะผ่านเข้ามาชม FC ที่น่ารักนะคะขอบคุณยอดการติดตามนะคะทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะและมีความสุขในทุกวันมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะจะเดินทางไปไหนมาไหนขอให้ถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพทั้งไปและก็กลับนะคะคุณผู้ชม และที่สำคัญนะคะขอให้ทุกท่านนะคะร่ำรวยร่ำรวยและ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ กลับมาพบกับพี่นกน้อยได้ใหม่นะคะใน EP ถัดไปสำหรับใน EP นี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ